สวัสดีครับ วันนี้ nara asset นะครับ พาท่านมาชมที่ดินสวนยาง นสสามกนะครับ เนื้อที่ สิบสาม ไร่ เจ้าของเสนอขายไว้ที่ราคา 8 ล้านบาทนะครับ ตัวที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลตากแดด อำเภอเมือง จังหวัดพังงานะครับ ที่ดินอยู่ใกล้ถนนเพชรเกษมและไม่ไกลจากตัวเมืองพังงานะครับ ลักษณะเด่นของที่ดินแปลงนี้นะครับ ติดคลองทั้งสองฝั่งนะครับ สามารถจอดเรือและออกทะเลได้นะครับ สามารถดึงน้ำเข้าพื้นที่เพื่อทำธุรกิจเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำได้โดยตรงนะครับ เหมาะสำหรับการทำฟาร์ม เพาะเลี้ยงสัตว์น้ำหรือพัฒนาเป็นรีสอร์ทเชิงธรรมชาติ วิวสวยบรรยากาศเงียบสงบนะครับ และติดกับที่ดินนะครับ ก็จะเป็นป่าโกงกางป่าชายเลน ซึ่งเป็นที่งอกนะครับ ตัวที่ดินห่างจากถนนเพชรเกษม หนึ่ง กิโลเมตร ห่างดอยสกาย หนึ่งจุดสอง กิโลเมตร ห่างวัดสุวรรณคูหา สองจุดห้า กิโลเมตร ห่างท่าเทียบเรือสุรกุล สามจุดห้า กิโลเมตรนะครับ ห่างที่ว่าการอำเภอเมืองพังงา สิบ กิโลเมตร ห่างสนามบินภูเก็ต ห้าสิบสอง กิโลเมตรนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อ nara asset ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง แปด แปด สอง ศูนย์ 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 นะครับ นาราขอเรียนแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินนสสามกนะครับ ท่านสามารถดำเนินการออกโฉนดได้เองในภายหลังครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ